สวัสดีจ้า สบายดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาทำคุกกี้อัลมอนด์จ้า พี่TIK'S เพิ่งเพิ่งทำเลยค่ะพี่น้อง อันมื้อนี้ไปทำงานแต่ว่าหังบ่ได้อันบ่ได้แต่งเค้กให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง ยากยาก มีพี่TIK'S เลยฟ้าวกลับมาก็เลยมาทำคุกกี้ มื้อนี้ป้าต้อยขอมาเนาะค่ะเนาะป้าต้อยอ่าTIK'S ทำให้แล้วเด้อจ้ามื้อนี้ป้าต้อยขอมาว่าจะทำคุกกี้อัลมอนด์แน่สิไปทำบุญว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวสิพาทำเนาะจ้าเนาะพี่TIK'S ใส่แป้งอเนกประสงค์เนาะค่ะเนาะแล้วก็แป้งอัลมอนด์หลังจากนั้นก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดเนาะจ้าเนาะ ตามด้วยผงฟูจ้า อ่าพี่TIK'S เขียนสูตรให้ข้างบนเด้อจ้าเด้อบ่ต้องห่วง บางทีอาจจะบ่ได้บอกในในวิดีโอ ใส่เกลือเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นเราก็ผสมอันนี้ผสมส่วนแห้งค่ะพี่น้องหมายถึงว่าเอาส่วนแห้งมาผสมเข้ากัน ให้เรียบร้อยซะก่อนเนาะจ้าเนาะ หรือผู้ใดสิร่อนก็ได้จ้าแบบว่าร่อนแบบว่าแบบร่อนใส่โถอันนั้นเลยนะคะก็ได้คือกัน หลังจากนั้นก็เนยค่ะพี่น้องอุณหภูมิห้องแต่ว่าอันนี้บ่แม่นอุณหภูมิห้องหรอกพี่TIK'S ก็เอาเป็น ไปเวฟเอาค่ะพี่น้องเพราะอ่อนๆจักหน่อยมันก็มีละลายในจักหน่อยก็อย่ามันเถอะพี่น้อง <laughs> พี่TIK'S บ่ให้มันละลายเบิด เนาะค่ะเนาะพี่TIK'S อันบ่ได้บ่ได้คิดว่าจะทำนะก็เลยเอามาฟ้าว หลังจากนั้นก็ปั่นค่ะพี่น้องตีเนยให้แบบว่าให้ละเอียดเนาะค่ะพี่น้องเนาะคือกับเฮาตีแบบว่าทำอ่าบัตเตอร์ครีมนะคะพี่น้องตีแบบเดียวกัน ถ้าเกิดเนยเป็นน้ำหลายมันจะตีบ่ขึ้นเด้อจ้าเด้อฉะนั้นให้มันแบบว่าให้มันแข็งๆจักหน่อย ตีเนยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพี่TIK'S จะใส่อ่าอ่าไม้พายแบบอ่า ตะล่อมตะล่อมอันที่มันติดข้างโถจักหน่อยพี่น้อง ตีเนยให้ขึ้นฟูจ้า หลังจากนั้นพี่TIK'S ก็ตีต่อไปจักหน่อยค่ะพี่น้องกะว่ามันขึ้นฟูจักหน่อยกัน พี่TIK'S ใส่ใส่ speed นะแห้งเพราะว่าหัวตีมันมันบ่ถึงอันก้นค่ะพี่น้องก็เลยตีให้มันแบบว่าให้มันเวียงขึ้นมาหลังจากนั้นพี่TIK'S ก็เอาน้ำตาลเนาะค่ะเนาะตัวนี้จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะพี่น้องเป็นน้ำตาลผงเนาะจ้ะเนาะให้ใส่น้ำตาลผงเด้อจ้ะ น้ำตาลผงหนึ่งร้อยสิบห้า g เนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นก็ตีต่อไปค่ะพี่น้องเฮ็ดคือกับตีบัตเตอร์ครีมเลยจ้า ตีจนให้น้ำตาลมันเข้ากับเนื้อเนื้อเนยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่ติ๊กก็เทส่วนผสมแห้งค่ะพี่น้อง พวกแป้งต่างๆเนาะค่ะที่เราแบบว่าผสมเรียบร้อยแล้วก็มาเทใส่โถปั่นเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็ปั่นค่ะพี่น้อง มิกให้มันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นพี่ติ๊กก็ใส่กลิ่นอัลมอนด์ค่ะพี่น้อง กลิ่นอัลมอนด์เนาะค่ะเนาะ ตีนะคะพี่น้องตีมันเข้ากันดีๆ กะว่าให้มันว่าเนื้อแป้งมันเหนียวค่ะพี่น้อง มันก็ถือว่าใช้ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เหนียวแบบว่าบ่ติดมือเฮานะคะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่จ้ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะพี่น้องก็เอาพลาสติกมาคลุมไว้หรือผู้ใดมีฝามีหยังก็ปิดไว้เปลี่ยนโถภาชนะอะไรเนาะค่ะเราเก็บไว้ตู้เย็นเนาะค่ะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะจ๊ะเนาะอันนี้จะเป็นอัลมอนด์ค่ะพี่น้องอัลมอนด์เนาะค่ะเนาะสไลด์แล้ว พี่น้องจะใส่แบบว่าเป็นเป็นเม็ดที่บ่ทันสไลด์ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าหลังจากออกมาจากตู้เย็นแล้วค่ะพี่น้องพี่ติ๊กก็จะมาปั่นเนาะค่ะเนาะ แช่หนึ่งชั่วโมงก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วแต่แต่พี่ติ๊กฟ้าวมื้อนี้ พี่ติ๊กเอาประมาณสิบห้านาทีก็พอ หลังจากนั้นก็ให้พี่น้องปั้นเลยจ้าปั้นเป็นกลมๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วแต่ตามใจชอบแล้วแต่สิดีไซน์ไปค่ะพี่น้องตามใจชอบเลยจ้าบ่ได้ว่ากันตัวนี้ พี่ติ๊กได้อันยี่สิบห้าถึงสามสิบก้อนค่ะพี่น้องถ้าเกิดเฮ็ดก้อนส่ำพี่ติ๊กแต่ว่าก้อนใหญ่เด้อค่ะอันใหญ่มากๆเลยถ้าเกิดเฮ็ดก้อนน้อยกว่านี้ก็จะได้หลายอยู่ค่ะพี่น้องสี่สิบถึงห้าสิบก้อนอยู่ถ้าเกิดเฮ็ดก้อนน้อยกว่านี้ หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่ติ๊กก็เอาอัน เม็ดอ่าอัลมอนด์ค่ะพี่น้องมาวางข้างบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดพี่น้องเอาแบบว่าเป็นเม็ดที่บ่ทันสไลด์เนาะค่ะเนาะพี่น้องก็ใส่ตรงกลางเลยเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้พี่ติ๊กใส่สไลด์แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพี่ติ๊กก็ใส่หลายเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้องบ่ได้เน้นอิหยังมากมายดอก เฮ็ด ทำกินเองจ้ะ ก็บ่ได้แบบว่าเอ่อ ก้อนนั้นคุกกี้ต้องเท่ากันอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องก็คือว่าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วจั่งซี้นะ <laughs> ก็บ่ได้พิถีพิถันปานใด คุกกี้ก็ได้ก้อนใหญ่ผู้ใดเฮ็ดก้อนน้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง ก้อนประมาณว่าประมาณประมาณ กลมๆใหญ่กว่าเหรียญสิบจั่งซี้นะใหญ่กว่าเหรียญสิบก็ได้ค่ะพี่น้องใหญ่กว่าเหรียญสิบบ้านเรานะใหญ่กว่าเหรียญสิบจักหน่อยก็ได้ แต่ก็แล้วแต่เราสิดีไซน์ไปเนาะจ้ะเนาะ สิเฮ็ดแผ่นใหญ่ๆแผ่นน้อยๆก็ได้ เอาอัลมอนด์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเรียงอัลมอนด์เนี่ยก็อัน พี่ติ๊กแนะนำให้พี่น้องแบบว่าอบอบก่อนก็ได้ค่ะพี่น้องอบบ่ต้องอบให้มันให้มันเหลืองคักอบประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นเราก็มาวางใส่เทิงคุกกี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปอบอีกจั่งซี้มันก็สิเป็นเป็นสุกร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็สิกรอบอัลมอนด์มันก็สิมันก็สิมีความมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็จะกรอบพร้อม ถ้าเกิดพี่น้องแบบว่าใส่อัลมอนด์ดิบอะเอามาอบเลยจั่งซี้นะพร้อมกันกับคุกกี้เพราะว่าอ่าอัลมอนด์มันจะบ่สุกจ้ะเพราะว่าเราอบคุกกี้เนี่ยประมาณน่ะแปดถึงสิบนาทีหนึ่งแล้วบัดนี้อัลมอนด์มันจะบ่สุกค่ะพี่น้องมันจะบ่กรอบมันสิเป็นเหนียวๆเวลาพี่น้องอบพี่น้องก็อบเลยจ้าไฟบนไฟล่างค่ะพี่น้องแปดนาทีเนาะเจ็ดแปดนาทีถึงสิบนาทีโดยประมาณประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องถ้าเกิดพี่น้องอยากให้มันกรอบอ่าอยากให้มันเหลืองหลายพี่น้องก็อบโดนแค่นั้นค่ะก็อบนานๆขึ้นเนาะค่ะเนาะนิดนึงเนาะแล้วแต่ตามใจชอบเลยจ้าตัวนี้บ่มีผิดกติกาค่ะพี่น้องผู้ใดมักสีสันหรือว่ามักอยากให้มันเหลืองทองหลายพี่น้องก็อบนานกว่านี้ก็เบิ่งเตาอบเอาจ้าอบคุกกี้มันอบง่ายค่ะพี่น้องอบร้อยแปดสิบนะจ๊ะเนาะแปดถึงสิบนาทีจ้ามันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้จ้าอันนี้พี่TIK'Sอบสามเตาเลยนะเพราะว่าเตาน้อยไงเตาน้อยก็อบเทถาดน้อยๆใส่อบสามครั้งค่ะพี่น้อง